ในช่วงเวลาของการจัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2560 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในแต่ละภูมิภาค จัดโปรแกรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ประชาสัมพันธ์ในแต่ละพื้นที่ ซึ่งมีทั้งเรื่องของงานเทศกาลประเพณี และช่วงฤดูของดอกไม้เบ่งบาน โดยภาคกลางจังหวัดนครปฐมชวนชมความสวยงามของดอกชมพูพันทิพย์บานสะพรั่ง ในช่วงฤดูกาลเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมของทุกปี บริเวณถนนวิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมมีมากกว่า 200 ต้น ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน จึงร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมท่องเที่ยวเทศกาลชมพูพันทิพย์บานสะพรั่งที่กำแพงแสนเพื่อให้นักท่องเที่ยวประชาชนที่สนใจ
สวยงามตระการตา บานสะพรั่งที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งได้ปลูกไว้เมื่อ 30
ได้แวะเข้าไปถ่ายรูปกับภาพสวยๆของดอกชมพูพันทิพย์สีชมพู ทอดแนวยาวสองฟากฝั่งถนน เป็นการร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนิเวศของจังหวัดนครปฐมให้แพร่หลายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจภายในงาน เพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ และส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอกำแพงแสน เช่น ชมแปลงสาธิตผักพื้นบ้านที่ศูนย์พืชผักเขตร้อน กิจกรรมการปรับปรุงพันธุ์โคเนื้อครบวงจร ชมโดมแมลงผีเสื้อขนาดใหญ่ ตั๊กแตนกิ่งไม้ยักษ์ และพิพิธภัณฑ์แมลงที่รวบรวมตัวอย่างแมลงแห้งจากทั่วประเทศไทย ที่อุทยานแมลงเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 จึงเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ชอบการถ่ายรูป สัมผัสความสวยงามตระการตาของดอกชมพูพันทิพย์พร้อมกับท่องเที่ยวเส้นทางธรรมชาติที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ก็ไปถ่ายภาพ เสร็จก็ไปทานของกินของอร่อย หรือใครมีเวลาก็พักค้างคืนแล้วก็
เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมนี้ สำหรับจังหวัดเพชรบุรี เชิญชวนเที่ยวงานประจำปี พระนครคีรีเมืองเพชรครั้งที่ 31 ประจำปี 2560 ระหว่างวันที่ 10-19 กุมภาพันธ์ ชมขบวนแห่เทิดพระเกียรติ และขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมการท่องเที่ยว งดงามอลังการ งานสกุลช่างเมืองเพชร การแสดงพื้นบ้านบนเขาวัง นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สาธิตจำหน่ายอาหารขนมหวานเมืองเพชร พร้อมสอน 108 อาชีพ เลือกซื้อสินค้าโอท็อปมากมาย และยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่กับงานกาชาดภายในงานอีกด้วย ซึ่งความพิเศษของงานส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีไทย ชวนผู้เข้าชมงานร่วมแต่งกายด้วยผ้าไทย แต่งไทยเที่ยวเขาวัง ลุ้นรับของรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภายในงานอีกมากมาย นอกจากเที่ยวชมงานประเพณีศิลปวัฒนธรรมของเมืองเพชรแล้ว ยังสามารถเดินทางชมแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชน การขึ้นตาล ทำน้ำตาล งานอาชีพท้องถิ่น และท่องเที่ยวในโครงการพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในเส้นทางตามรอยพระบาทของเพชรบุรี พระนครคีรีเมืองเพชร หวนย้อนระลึก ราชาภูมิพล เทิดทูนไทย องค์มหาวชิราลงกรณ์ เฉลิมราชสดุดี 158 ปี ธานีมหาสวรรค์ 10-19 กุมภาพันธ์นี้ อีกหนึ่งกิจกรรมรับวันวาเลนไทน์ภาคตะวันออกนำเสนอเรื่องราวของความรักเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวใส่ใจอนุรักษ์ธรรมชาติและกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดระยองกับกิจกรรมรักแสมที่เนินค้ออนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำและป่าชายเลนของสะพานรักแสมโดยไฮไลท์ของงานคือการจัดการแต่งงานปูซึ่งจะนำปูแสมฝ่ายเจ้าบ่าวจากจังหวัดจันทบุรีชื่อนายแสมศักดิ์คุ้งกระเบนมาสู่ขอปูแสมฝ่ายเจ้าสาวในตำบลเนินค้อชื่อนางสาวศรีแสมเนินค้อจัดบรรยากาศงานแต่งงานตามประเพณีเช่นเดียวกับคนทั่วไปและยังมีการส่งตัวเข้าหอเพื่อเป็นการขยายพันธุ์ปูแสมและปูดำนอกจากนี้ยังได้สัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านและผลักดันให้สะพานรักแสมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากขึ้นนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจร่วมกิจกรรมงานแต่งงานของปูคู่บ่าวสาวเชิญร่วมงานได้ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปในส่วนของกิจกรรมการอนุรักษ์ธรรมชาติยังจัดต่อเนื่องถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2560 ณ สะพานรักแสม อำเภอแกลง จังหวัดระยอง